Top of the World ในวันนี้วันเสาร์ชวนเที่ยวปีนังและเบตง ชิมอาหารรสชาติอร่อย อาหารมาเลจีน บากุเต ไปชมความสวยงามของบ้านชาวจีน กงซีตระกูลคู และพาคุณไปเที่ยวเมืองจีน ที่ต้าลี่ ลี่เจียง เที่ยวบนเส้นทางชาม้า เส้นทางที่มีความสำคัญตั้งแต่โบราณของจีนและทิเบต ชมความอลังการของแชงกรีล่า ดินแดนสวรรค์แห่งเทือกเขาหิมาลัย ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World นะครับ เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีนะครับ ทาง Top News ช่อง เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับ สวัสดีครับพี่ตะเกิงครับครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ก็เป็น เสาร์ต้นเดือนสิงหาคมนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเราก็มีเหตุการณ์ที่เราต้องสูญเสียทหารกล้าของเราไปนะครับจำนวนมากเรารวมทั้งประชาชน ผู้บริสุทธิ์นะครับ ก็ ทางเรารู้เราก็ต้องขอ แสดงความ อาลัยแล้วก็ชื่นชมกับวีรกรรมของทหารกล้าทุกนายที่เสียสละ เพื่อประเทศไทยนะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับว่าคือเราไปเที่ยวมาแล้วเกือบจะทุกทวีปทั่วโลก แต่ต้องยอมรับว่าประเทศไทยยังไงก็คือผืนแผ่นดินที่เรารักที่สุดแล้วก็มีธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็เราก็จะไม่ยอมสูญเสียพื้นที่ประเทศไทยไปแม้แต่ ตารางนิ้วเดียวนะครับ แต่ว่าเมื่อช่วงสัปดาห์ที่แล้ววันที่ ยี่สิบแปดเนี่ยมันก็เป็นการรบที่แปลกประหลาดนะพี่นเกิงที่
ครับ
มันเป็นการรบที่มีเสียงระฆังได้ด้วย <laughs> คือผมก็คิดว่าการเจรจาที่เกิดขึ้นเนี่ย หนึ่งทั้ง ทั้งคนไม่ชอบเวลาไม่ชอบเหตุปัจจัยต่างๆที่มันเอื้ออำนวยมันไม่มันไม่เหมาะกับการเจรจาเลย เพราะว่าหนึ่งบุคคลที่ไปอ่ะคนหนึ่งก็แต่งตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาคนหนึ่งก็เป็นลูกเพื่อนทักษิณ <laughs> คนหนึ่งก็เป็นลูกน้องทักษิณนะครับแล้วก็ไปนั่งกันสามคนคือมันไม่ใช่สามก๊กมันสามฝ่ายแล้วก็มีสหรัฐอเมริกาและจีนนั่งเป็น
ครับ
พยานอยู่ตรงนั้นคือการเจรจามันก่อนจะเจรจาได้เนี่ยมันควรจะแสดงความจริงใจด้วยการ หยุดยิงหยุดประทะก่อนเพื่อเจรจาไม่ใช่เจรจาแล้วไปกำหนดเวลาเหมือนกำหนดเวลาชกมวยว่าระฆังดังทุกคนต้องหยุด ปรากฏว่าเขมรมันขอต่อเวลา <laughs> มันขอต่อเวลาไปถึงเช้าวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ อย่างน้อยสุดก็เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน เรื่องสำคัญคือหยุดยิงกันก่อน หยุด การก่อให้เกิดการเสียหายทั้งทรัพย์สินทั้งชีวิตของผู้คนทั้งสองฝ่ายก่อน แล้วก็มาเจรจากันนะฮะ ซึ่งการเจรจากันเนี่ย ผมเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ย alert กันหมดละ การที่จะไปงุบยิบกันเนี่ยมันไม่ได้ละ
ใช่แต่ว่ามัน
นะฮะ
ขนาดไม่งุบงิบเนี่ยมันยัง
ก็
<laughs> มันยังปล้นความรู้สึกของคนไทยทั้งชาติแต่ผมเรียกว่าปล้นความรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเขายิงกันอยู่เขายังไม่ได้หยุดยิงคุณไปเจรจาได้ยังไงมันต้องแสดงความจริงใจก่อน
คือการหยุดยิงเท่าที่ผมไปอ่านบทความนะฮะ ของคุณเดวิดบุญทวีเนี่ยแกไปถามคนที่เข้าใจสถานการณ์เรื่องหยุดยิงเนี่ยการประกาศหยุดยิงเนี่ยมันเหมือนกับเราขับรถไปอยู่ดีๆเนี่ยไฟเหลืองขึ้นไฟเหลืองขึ้นนี่บอกว่าต้องหยุด แต่มันยังไม่หยุดมันยังต้องเหลืองก่อนจนกระทั่งแดงถึงจะหยุดเช่นคุณประกาศหยุดยิง
อืม
ตอน
เที่ยงคืน
เที่ยงคืนแต่ว่าระหว่างจาก ตอนที่เจรจากันไปจนถึงเที่ยงคืนเนี่ยมันยังเป็นช่วงไฟเหลืองเพราะฉะนั้นทั้งสองฝ่ายเนี่ยยังคงเคลื่อนที่กันอยู่เพื่ออะไรเพื่อที่จะไปยึดพื้นที่ที่เป็นข้อพิพาท
มันก็เหมือนเล่นเกมให้เอาให้ถึงเวลาอย่างนั้นเหรอ
ไม่ ใคร ใครยึดได้ก็เอาไว้เป็นต้นทุนในการเจรจาคือถ้าปล่อยให้เขมรยึดเขมรก็จะยึดเอาพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยได้เปรียบในการเจรจาเพราะว่าเขาจะอธิบายว่านั่นคือแผ่นดินของเขาอันนี้มันก็เป็นเรื่องการต่อสู้ในทางนิติรัฐแล้วนิติศาสตร์แล้วว่า
ใช่ เข้าใจเข้าใจแต่ว่าก่อน
อ่า
ก่อนจะเจรจาเนี่ยมันควรจะมีอะไรที่ดีกว่านี้ในสถานการณ์
มันไม่มีเพราะว่าถ้ามีกว่านี้มันไม่ยิงกันละผมเชื่อว่าการยิงกันเนี่ยก็คือเส้นทางที่ทั้งสองฝ่ายมองเห็นแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย คือบางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องของทฤษฎีสมคบคิดนะแต่ถ้าเรา
ไม่ใช่บางคนอะผมคนหนึ่งอะคิดว่าเป็นเรื่องสมคบคิด
อ่าแต่ถ้าเราคิดว่าสถานการณ์แบบนี้ ในที่สุดแล้วมันจะต้องเกิด ก็คือประจันหน้ากันแบบนี้ทะเลาะกันแบบนี้แล้วก็เขมรยิงก่อนด้วย
แล้วเราก็คิดอ่ะผมก็คิดว่าสถานการณ์แบบเนี้ยมันจะต้องเกิดคือสถานการณ์ของคนขายชาติคือมันจะต้องเกิดแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เดินมาถึงจุดนี้ก็หวังว่านะครับสิ่งหนึ่งที่เราและผมเองก็จะเรียกร้องต่อไปคือความรับผิดชอบต่อการสูญเสียของทหารทหาร
อืม อืม
ผู้ สละชีพเพื่อชาติแล้วก็ประชาชนผู้บริสุทธิ์รวมทั้งเด็กๆที่ต้องเสียชีวิตไปในครั้งนี้นะครับก็อันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเดือนสิงหาคมนะครับขออนุญาตโฆษณานิดหนึ่งว่าเป็นเดือนที่ชิลเราก็จะมีโปรโมชั่นก็จะพิเศษเฉพาะสิงหาคมเท่านั้นหลายคนที่เคยซื้อ
ครับ
ผลิตภัณฑ์ชิลเนี่ยก็จะทราบว่าปีหนึ่งเนี่ยเราจะลดราคาเพียงแค่ครั้งเดียวคือ
ครับ
Around the World Tour เนี่ยไม่เคยมีการลดราคาเลยนะครับแต่ว่าผลิตภัณฑ์ชิลเนี่ยจะมีลดราคาแค่ ปีละครั้งเดียวแล้วเราก็จะไม่ลดแบบถล่มทลายประเภทที่ว่าซื้อหนึ่งชุดแถมสี่ชุดแล้วโทรมาภายในรายการนี้แถมอีกสี่ชุด รวมเป็นแบบสิ่งอะไรเงี้ยเราจะไม่เราจะไม่ลดถล่มทลายเพราะของเราคุณภาพดีเราก็ไม่ได้ของแบบคือ ราคาถูกๆตั้งราคาสูงๆเพื่อเอาไว้ลดกระหน่ำซ้ำ อย่างนั้นแต่ว่า ก็ต้องบอกว่ามีทั้ง ตัวเซรั่มบำรุงผิวนะครับมอยเจอไรเซอร์แล้วก็ครีมกันแดดนะครับซึ่งอย่างที่เรียนมาแล้วว่าเซรั่มบำรุงผิวมอยเจอไรเซอร์เนี่ยทำจากสาหร่ายฝรั่งเศสก็คือเป็นสูตรใกล้เคียงกับยี่ห้อแพงๆเลยแล้วก็เซรั่มกันแดดนะครับสี่ชิ้นนี้เนี่ยราคาปกติคือชิ้น หนึ่งพันเก้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย หกร้อยห้าสิบรวมกันเนี่ย
ครับ
สี่พันห้าสิบ บาทแต่ว่าถ้าสั่งภายในเดือนสิงหาคมนี้เนี่ยก็เหมือนสิงหาคมปีที่แล้วครับลดราคาลงมา สี่พันห้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่ สองพัน บาท แต่ว่าพิเศษกว่าปีที่แล้วขึ้นไปนิดหนึ่งที่จะเกิดก็คือว่าถ้าซื้อ สองพัน บาท สอง ชุดนะครับ ชุดที่สามเนี่ยซื้อได้ในราคา หนึ่งพัน บาท เท่ากับว่า ห้าพัน บาทเนี่ยได้ไปถึง สามชุดนะครับ
ครับ
แล้วก็ สามชุด ห้าพัน บาทเนี่ยใช้ได้ก็ประมาณประมาณ สาม เดือนเนี่ยคือชุดหนึ่งเนี่ยคุณผู้ชมควรจะใช้ได้ประมาณ หนึ่ง เดือนเต็ม คือครีมกันแดดเห็นหลอดเล็กๆเนี่ย ทาเฉพาะหน้านะครับทาเฉพาะหน้า เพราะอย่างที่ผมเรียนตลอดว่าหน้าเป็นสิ่งที่คนเราเห็นก่อน ก่อนเพื่อนว่าเราก็อยากให้หน้าเราดีที่สุดคือมาทาเฉพาะหน้านะครับ แล้วก็เซรั่มทาก่อนหลังล้างหน้าตามด้วยมอยเจอไรเซอร์ถ้าเป็นตอนเช้าก็ตามด้วยครีมกันแดด ตอนกลางคืนไม่ได้ไปตากแดดที่ไหนก็ <laughs> ไม่ต้องทาครีมกันแดดนะครับสามชิ้นนี้นะครับ ก็เชิญชวนนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพดีมากๆ หลายคนใช้แล้วก็ใช้อีกสังเกตว่าในช่วง หนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยเราแทบไม่ต้องโฆษณาเลย เพราะว่าคนเนี่ยมาซื้อแล้วซื้อซ้ำใช้อีก แล้วก็หลายคนก็รอที่ให้ถึงเดือนสิงหาคมจะได้ซื้อเก็บไว้ตุน เพราะว่าชุดหนึ่งเนี่ยสามารถเก็บใช้ได้ถึง สอง ปี
ครับ
นะครับกว่าจะหมดอายุครับ พี่ตะเกิงเพิ่งกลับมาจากไปปีนัง
ปีนังนะฮะไปปีนังกับเบตงซึ่งเราจัดสองทริปนะฮะทั้งสองทริปก็เต็มทั้งสองทริปทริปที่กำลังจะออกเนี่ยก็เป็นวันที่แปดสิงหานะฮะ
ครับ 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 ครับ
ไปเที่ยวนี้เนี่ยนะฮะก็อย่าง เคยก็คือเบตงกับปีนังเนี่ยก็ต้องบอกว่าอิ่มอร่อยกลับมาน้ำหนักขึ้นกันคนละ สองถึงสาม กิโลนะ <laughs> ผมคือเบตงเราก็พูดกันมาเยอะแล้วนะฮะตอนนี้เบตงเนี่ย
ครับ
คนเยอะมากเพราะว่า ช่วงที่เราไปเนี่ยเป็นช่วงที่ทุเรียนออกแล้วพอทุเรียนออกเนี่ยชาวจีนชาวมาเลเซียเนี่ยเข้ามาเบตงเยอะมาก
ทุเรียน
โรงแรมเต็ม
เหมือน
นะ
ทุเรียนในแถบฮาราบาลาที่เราเคย
ใช่ทั้งฮาลาบาลาทั้งมูซานคิงทั้งต่างๆเนี่ย
ครับ
โรงแรมร้านอาหาร แน่นไปหมดเลย
ครับ
ปัญหาของมันก็คือที่เบตงเนี่ยปัญหาก็คือ เมื่อ คนแน่นเนี่ยคุณภาพจะลดลง ซึ่งอันเนี้ย ต้องต้อง หวังว่า มันจะไม่ได้คุณภาพเฉพาะวันที่คนมาเยอะๆนะ ส่วนวันธรรมดาเนี่ยขออนุญาตว่าให้ได้คุณภาพกลับมา
แต่จริงๆก็ควรจะต้องรักษาคุณภาพให้ดีนะ เพราะเราดูเวลาทริปที่คนเต็มๆเนี่ยคุณภาพเราก็ยังคับทัวร์อยู่เหมือนเดิม
ไม่คืออันเนี้ยก็ คืออันเนี้ย คือเราก็ มันไม่เหมือนไอ้อาหารแบบแมคโดนัลล์อะนะ
อ่าเข้าใจครับมัน
ที่แบบคนเป็นพันก็มันก็ออกมาจากโรงงานอ่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นการทำด้วยแบบด้วยมือนะเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกับทัวร์ที่เบตงว่า
ที่มันปั๊มได้ครับครับ ครับ
ต้อง ต้องยกระดับหน่อยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราข้ามไปปีนัง
ครับ อ่า
ปีนังนี่สะอาด
อืม
ร้านอาหารทุกร้านสะอาดอาหารดีอาหารอร่อย
ครับ
แต่ว่าเขาพลาดตรงที่ว่าบุฟเฟ่อาหารทะเลดันใช้อาหารทะเลมันไม่สด อ่าอันนั้นอันนั้นก็เพียงทางทางที่บางวันเนี่ยที่เราพวกเราก็ไปทานกันเนี่ย อาหารทะเลไม่สดทั้งนั้นที่ปีนังมันอยู่ริมทะเล
อืม
นะฮะก็คอมเพลนไปแล้วแต่ว่าโดยรวมเนี่ย
แต่อาหารที่ปีนังอ่ะคนหลายที่อื่นๆที่คนประทับใจกันหมดทุกที่
ประทับใจคือร้านบากุเตนี่อร่อยมากคุณวิเทียนไปเที่ยวนี้นะ
อ่าที่ปีนังครับ
ร้านบากุเตเนี่ยอร่อยนะแล้วก็ร้านที่เป็นอาหาร พารานากันเนี่ยซึ่งเป็นอาหารมาเลผสมอาหารจีนที่เขาพัฒนาขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ร้านนั้นได้มิชลินนะ
ครับ
แล้วอร่อยมากคนแน่นเลยคนท้องถิ่นเนี่ยยืนต่อแถวกันเลย
ครับ ครับ
นะแล้วไปเที่ยวนี้เนี่ยเราได้มีโอกาสไปชม บ้านของ ชาวจีนที่มีฐานะที่เรียกกันว่ากงสีเนี่ยซึ่งเป็นบ้านของตระกูลคูนะฮะ บ้านหลังนี้นะฮะจะมีภาพเขียนเต็มไปด้วยเรื่องราวของสามก๊กและก็ขงจื้อนะครับเพราะว่าตระกูลนี้เนี่ยได้ยึดหลักปฏิบัติของขงจื้อนั้นเป็นหลักในการดำเนินชีวิต เขาเหมือนบ้านที่อยู่เมืองจีนเลยก็คือสร้างเป็นคอมเพล็กซ์
อืม ครับ
อยู่ด้วยกันเป็น
เป็นครอบครัวขยาย
เป็นครอบครัวใหญ่เป็นแซ่เดียวกัน
ครับ
นะถ้าเป็นเมืองจีนเนี่ยไอ้บ้านที่เป็น บ้านวงกลมอ่ะนะฮะ
อ่ะครับ
อันนั้นก็อยู่ครอบครัวเดียวตระกูลเดียวเป็นร้อยสองร้อยครอบครัวนะ
ครับ ครับ ครับ
อันนี้ก็เหมือนกันเราก็ได้ไปดูแล้วเขาเปิดให้เราชมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้ามีโอกาสไปเที่ยวปีนังเบตงกับเรานะครับหวังว่าเราจะได้จัดทริปนี้ให้กับทุกท่านอีกแล้วก็ขี่สามล้อ
อืม
ขี่สามล้อจาก บ้านของ ตระกูลคูเนี่ยซึ่งอยู่ในเมือง
ตระกูลคูนะไม่ใช่ตระกูลหุ่น
ไม่ตระกูลคูอยู่ในเมืองเก่า
ครับ
ของจอร์จทาวน์ของปีนังเนี่ยแล้วก็นั่งไปตามถนนหนทางนะ
ครับ ครับ
ซึ่งถนนเขาเนี่ย มันก็จะมีเลนของจักรยานของมอเตอร์ไซค์ของรถสามล้อ
ครับ
แล้วก็ไปกินติ่มซำ
อืม
นะฮะ
ครับ
อันนี้หวังว่าเราจะได้ไปเที่ยวกันอีกที่ปีนังนะฮะแล้วก็เบตงครับ
ครับ ครับเดี๋ยวช่วงหน้าพี่ตะเกิงจะชวนไปเที่ยวที่ประเทศจีนด้วยกัน
ครับ
นะครับพักกันสักครู่ครับ
มีการจัดขบวนคาราวานค้าชาส่งชาเนี่ยไปทิเบต
ครับ
เขาเรียกว่าเส้นทางชาม้าก็คือเอาชาไปแลกม้านะม้าหนึ่งตัวเนี่ยเท่ากับชาหกสิบกิโลกรัม
อืม โอ้
แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ปีคศหร้อย
แต่ว่าช้างมันมีค่ามากกว่าม้านะเพราะม้าตัวหนึ่งน้ำหนักมากกว่าหกสิบกิโลกรัม
แต่ว่าหมายถึงว่าความต้องการเนี่ย
ครับมันมีความต้องการ
นะฮะ ในยุคนั้นเนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังแล้วก็ทำมาเรื่อยจนกระทั่งจนถึงสมัยราชวงศ์ชิง
ครับ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์นะครับพี่ตะเกิงจะชวนเราไปเที่ยวเมืองจีนกันพี่จะชวนไปเที่ยวไหนทริปนี้
ครับ ไป ต้าลี่ลี่เจียง
ครับ
นะฮะแล้วก็แชงกรีล่าซึ่งก็เป็นทริปที่ยอดนิยมนะเป็นทริปที่ผมสังเกตดูเนี่ย ทัวร์จำนวนมากมายทั้งในเมืองจีนทั้งในเมืองไทยเองเนี่ยเวลาไปเที่ยวเส้นทางคุนหมิงต้าลี่ลี่เจียงแชงกรีล่าเนี่ยก็มักจะเต็มนะฮะ
ครับ
แต่ว่าทริปของเราที่จะไปในเดือนธันวาคมเนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปเนี่ยนะฮะมันจะแตกต่างไปจากทริปอื่นๆนิดหนึ่งก็คือว่านอกจากจะไปดูความสวยงามเมืองเก่าเมืองโบราณของลี่เจียงแล้วก็ความสวยงามของภูเขามังกรหยก
ครับ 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 ครับ
ไปจนถึงแชงกรีล่าแล้วเนี่ยเรายังจะเน้นเรื่องของประวัติศาสตร์ชาติไทยก็ไปดูว่าน่านเจ้าตาลีฟูเนี่ยที่พวกเราเคยได้ยินมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
นะฮะและ มันจะมีเส้นทางการค้าเส้นทางหนึ่ง ซึ่งมีความสัมพันธ์กับ ประเทศไทยชัดเจนเขาเรียกกันว่าเส้นทางชาเส้นทางม้า
อืม
ทั้งนี้เนื่องจากว่าในสมัยราชวงศ์ถังเนี่ย มันมีความต้องการ ม้าศึกนะเพราะว่าถังเนี่ยจะต้องสู้รบกับ บรรดาชนเผ่าอยู่แล้วก็ทั้งมองโกลนะฮะแล้วสมัยนั้นเนี่ยทิเบตเนี่ย
ชนเผ่าเราก็ต้องขยายอาณาเขต
มันเป็นมหาอำนาจมหาอำนาจถึงขั้นที่ว่าซงซานกัมโปเนี่ยสามารถที่จะยกทัพมากดดันราชวงศ์ถังแล้วก็ขอราชธิดาไปแต่งงานได้ราชวงศ์ถังก็ส่งราชธิดาไปแต่งงานกับทิเบตเอาพุทธศาสนาเข้าไป และมีการค้าชาเนื่องจากว่าคนทิเบตเนี่ยมันมีสุภาษิตว่าอดอาหารเนี่ยสามมื้อได้นะ แต่ต้องกินชาทุกวันเพราะชาเนี่ยมันไปช่วยเรื่องความหนาวเย็น
อืม
แล้วก็ละลายไขมันไปช่วยเรื่องความอบอุ่นให้กับร่างกาย แล้วจีนเนี่ยเขามีแหล่งชาใหญ่อยู่ที่ยูนนานคือยูนนานเนี่ยมันเป็นแหล่งชาแห่งแรกของโลก
ครับ
นะฮะแล้วก็ชาที่สำคัญก็คือชาผู่เอ๋อแล้วก็ชาต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยสมัยราชวงศ์ถัง ก็เลยมีการจัดขบวน คาราวานค้าชาส่งชาเนี่ยไปทิเบต
ครับ
เขาเรียกว่าเส้นทางชาม้าก็คือเอาชาไปแลกม้านะ
อืม
ม้าหนึ่งตัวเนี่ยเท่ากับชาหกสิบกิโลกรัม
โอ้
แล้วก็เริ่มมาตั้งแต่ปีคศหกร้อย
แปลว่าช้างมันมีค่ามากกว่าม้านะเพราะม้าตัวหนึ่งน้ำหนักมากกว่าหกสิบกิโลกรัม
แต่ว่าหมายถึงว่าความต้องการเนี่ย
ครับมันมีความต้องการ
นะฮะ ในยุคนั้นเนี่ยก็เริ่มมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังแล้วก็ทำมาเรื่อยจนกระทั่งจนถึงสมัยราชวงศ์ชิง
ครับ ครับ
นะฮะแล้วเส้นทางเนี่ยมันจะผ่านเมืองโบราณเนี่ยนะก็จะผ่านเนี่ยแหละยูนานนะคุนหมิง ผูเอ๋อนะสิบสองปันนาซึ่งเป็นแหล่งผลิตชาเนี่ยผ่านต้าลี่ลี่เจียง
ครับ
ที่ลี่เจียงที่ต้าลี่พวกเนี้ยก็คือเส้นทางที่พ่อค้าชาม้าไป
ครับ
แล้วมันจะมีเมืองโบราณอยู่เมืองนึงเรียกว่าเมืองซาซีไอ้เมืองซาซีเนี่ยผมดูแลทัวร์ส่วนใหญ่ไม่ค่อยไปโดยเฉพาะยิ่งทัวร์เมืองไทยเนี่ยแทบจะไม่มีใครแวะไอ้เมืองนี้เลยนะ
ครับ ครับ
แต่มันเป็นเมืองโบราณบนเส้นทางชาม้าที่สมบูรณ์ที่สุดในเมืองจีน
อืม
แล้วจีนกำลังบูรณะและก็ส่งชื่อเมืองเนี้ย
ครับ
เข้าไปอยู่ในรายชื่อเบื้องต้น
ครับ
ของการเสนอเป็นมรดกโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปชมเมืองนี้ด้วย
อืม เราไปเที่ยวก่อนที่คนอื่นเขาจะไปเที่ยวกันเพราะเป็นมรดกโลกแล้วเนี่ยคนอื่นจะไปเที่ยวกันเยอะ
ใช่ มันยังดิบๆอยู่นะ
ฮะ
คือเราจะเห็นวัฒนธรรมเห็น เส้นทางเห็นจุดที่แบบมีการค้าชาม้า
ครับ ฮะ
นะแล้วไอ้ชาม้าเนี่ยเมื่อถึงสมัยราชวงศ์ชิงเนี่ยนะฮะหรือก่อนหน้านั้นเนี่ย
ครับ
เขาลงมาที่เชียงใหม่
อืม
เพราะว่าชาเนี่ยชามก็ไหลลงมาจากยูนนานเนี่ยไหลลงใต้ด้วย
การเดินทางไม่ใช่ชาไหลลงมา
เออไม่
การเดินทางลงมา
พ่อค้าชาม้าก็ไหลลงมาทาง
ครับ
ยูนนานด้วยเออยูนนานเนี่ยมาถึงเชียงใหม่
ครับ ฮะ
ตลาดวโรรสที่พวกเรารู้จักกันดีเนี่ยศิลปะของอาคารบ้านเรือนในตลาดวโรรสเนี่ยมันคือศิลปะที่เกิดขึ้นในยุค
ครับ ครับ
ชาม้า
ครับ
คือมันเคยเป็นคลังเก็บชามาก่อน
อืมในการค้าขาย
ในการค้าขายแล้วก็เชียงรุ่งนะฮะออกไปทางเชียงแสนออกไปแม่น้ำโขงออกไปทางพม่าเนี่ยเส้นทางชาม้ามันลงมาทางประเทศไทยด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ในเชียงใหม่ปัจจุบันเนี่ยยังหลงเหลือร่องรอยของอารยธรรมหรือว่าวัฒนธรรมที่มันเกิดจากการเคลื่อนที่ของพ่อค้า
อืม
ชาเนี่ยนะลงมาทางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
อันนี้เป็นยุคสมัยหนึ่งของอาณาจักรน่านเจ้าหนึ่ง
ก็เป็นเป็นช่วงหลังมาแล้วนะฮะแล้วก็ได้นำเอาคนเหล่านี้ ได้นำเอา วัฒนธรรมได้นำเอาชาลงมาได้นำเอากระเบื้องลงมา
ครับ
มีการขุดค้นพบแม้กระทั่งที่ว่าพระพุทธรูปที่สุโขทัยเนี่ย
ครับ
ยังจารึกชื่อของพ่อค้าชาชาวจีนเนี่ย
อืม
ทำถวายวัดที่นั่น
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นทางพวกนี้มันก็เป็นเส้นทางวัฒนธรรม ที่น่าสนใจนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยไป
ครับ
ต้าลี่ลี่เจียงในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ธันวาคมปีนี้เนี่ยนะฮะเราจะสัมผัสทั้งความสวยงามของธรรมชาติ
ครับ ครับ
นะฮะแล้วก็ประวัติศาสตร์ทั้งเรื่องของ
ครับ
ชาม้า
ครับ
นะแล้วก็เรื่องของกิมยง
ครับ
<laughs> นะฮะก็คือแปดเทพอสูรมังกรฟ้า
ที่เมืองต้าลี่นะครับ
ที่เมืองต้าลี่นะและเราจะขึ้นไปสัมผัสทิวทัศน์ที่สวยที่สุดแห่งหนึ่ง
ครับ ครับ
ของบริเวณที่มันอยู่รอบๆเทือกเขา
ฮะ
หิมาลัยเนี่ยนะเพราะว่ามันจะกระจายลงมาทางจีนด้วยนะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแชงกรีล่าความลึกลับของแชงกรีล่าในอดีตนะแล้วก็เมืองเก่าลี่เจียง
ครับ ครับ
ซึ่งมีร่องรอยของกุ๊บไลข่าน
อืม
ไปที่เมืองนี้ด้วยสนุก
ครับ ครับใน
นะทริปนี้สนุก
เกี่ยวกับเมืองต้าลี่ที่พี่ตะเกียงพูดถึงว่าจะนึกถึงกิมยงเนี่ยนะครับ
ฮะ
คุณผู้ชมที่อ่านมังกรหยกเนี่ยก็จะได้ นึกถึงก็คือตัวละครก็คืออย่างเช่นราชันทักษิณเนี่ยนะครับก็คือเป็นราชาจากตระกูลต้วนที่มาบวช่นะครับหรือต้วนยี่นะครับซึ่งก็เป็น
ใช
ตระกูลต้วนเนี่ยเขาจะมีวิชาดัชนีสุริยันนะครับ <laughs> อยู่ในหนังสือ <coughs> มังกรหยกนะครับซึ่งเป็นคนละรุ่นกันนะครับแปดเทพอสูรมังกรฟ้ากับที่มีต้วนยี่กับมังกรหยกที่มีราชันทักษิณที่เป็นหนึ่งในเรียกได้ว่าจอมยุทธในสี่ทิศอะมี
ใช่
ราชันทักษิณมียาจกอุดรมีทูตบุรพา
ใช่
นะครับแล้วก็มีเอ่อไข่คนหนึ่งนะเดี๋ยวก่อนพิษปัจฉิม
อืมพิษประจิม
นะครับ เอาเยียงหง นะครับซึ่งเป็นพ่อเลี้ยงของ เอี้ยคังนะครับซึ่งต่อมาก็คือพ่อของเอี้ยก้วยภาคถัดมาซึ่งเมืองต้าลี่เนี่ยก็คือเมืองหลวงของราชวงศ์ต้วน
ครับ
ในอดีตนะครับ ทีนี้นอกจากนั้นเนี่ยในทริปของพีเตอร์เกิงเนี่ยที่พูดถึงก็จะมีเลยไปถึงแชงกรีล่า
แชงกรีลา
เพราะแชงกรีล่าเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในดินแดนสวรรค์บนดินเลยเพราะว่าในอดีตมันเดินทางไปยากมากแต่ปัจจุบันไปง่ายเพราะด้วยความที่มันเดินทางไปยากคนที่เดินทางไปถึงก็จะมีความรู้สึกว่า
ครับ
มันเหมือนเป็นดินแดนดินแดนแห่งสวรรค์
คือถ้าหากว่าคุณยังไม่ไปถึงทิเบตเนี่ยนะไปแชงกรีล่าเนี่ยก็ใกล้เคียงทิเบตแล้วเพราะมันจะมีวัด ของวัดรามะวัดทิเบตเนี่ยที่สวยงามนะฮะ
อ่า ครับ คือแชงกรีล่าเนี่ยมันมีความสวยงามและมีความจำอยู่ในจินตนาการของคนว่าเป็นสวรรค์ถึงขนาดมาตั้งเป็น เครือโรงแรมระดับโลก <laughs> แชงกรีล่าอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าแชงกรีล่ามันคือที่สวรรค์นะครับแล้วก็หลายคนก็จะบอกว่าเป็นเป็นดินแดนในยูโทเปียนะครับว่ายูโทเปียก็คือ
ครับ
ดินแดนในยุคพระศรีอริยเมตไตรซึ่งเป็นดินแดนที่เมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยชีวิตของคนก็เป็นนิรันดร์และบุคคลทุกคนมีความเท่าเทียมกันเหมือนกับที่เขากลุ่มพรรคพรรคหนึ่งก็เรียกร้องเรื่องของความเท่าเทียมกันนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในยุคของพระศรีอริยเมตไตรที่จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ ก็รออีก ห้าพัน ปี
แต่คือไม่ถึง ห้าพัน ปีอีก สองพันสี่ร้อย กว่าปีก็ครบ ห้าพัน ปีพุทธกาลก็จะเข้าสู่ยุคพระศรีอริยเมตไตรนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวคลิปที่พี่ตะเกิงเชิญชวนไปเที่ยวที่ต้าลี่ลี่เจียงและแชงกรีล่า
ครับ คือตอนนี้รับได้อีกสิบท่านนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้รับได้อีก สิบ ท่านนะเป็นโอกาส
แชงกรีล่านะครับคือโรงแรมเชียงกรีล่าคือภัตตาคารนะครับเราไปเที่ยวกันที่แชงกรีล่าที่ประเทศจีนนะครับนอกจากนั้นอีกทริปหนึ่งใกล้จะเต็มนะพี่ตะเกิง
ครับ
คือทริปที่ไปเที่ยวมหานครเซี่ยงไฮ้คือทริปนี้เนี่ยเราจะพักตอนแรกจะพักที่เมืองคือวันแรกๆเนี่ยจะพักที่นอกเมืองเซี่ยงไฮ้ไปนิดหนึ่งมันมีโรงแรมที่สวยมาก
ครับ
ที่เราพูดถึงอยู่บ่อยๆก็คือ Intercontinental Wonderland เป็นโรงแรมที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สร้างขึ้นริมหน้าผาแล้วก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแบบ
อ่า
man-made ที่สวยงามมากๆโดยที่ไม่ต้องมีคาสิโนที่ผมเน้นแล้วเน้นอีกเราก็ไปหุบเขาเทวดานะครับเราก็กลับมาพักที่เซี่ยงไฮ้อีกทีหนึ่งแต่พอกลับมาเซี่ยงไฮ้อีกที่หนึ่งเนี่ยเราจะมาค้างที่โรงแรมแฟร์มองต์ก็คือเป็นโรงแรมที่อยู่ในย่านเมืองเก่าของเซี่ยงไฮ้คือเซี่ยงไฮ้นี่จะมีทั้งย่านเมืองเก่าแล้วก็ย่านเมืองใหม่นะครับย่านเมืองเก่าก็จะเป็นย่านที่เราคุ้นตาในภาพยนตร์ย้อนยุค
อืม
หรือละครย้อนยุคของจีนเรื่องดังๆก็เรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ที่เราพูดถึงกันอยู่บ่อยๆแล้วก็โรงแรมแฟร์มองต์เนี่ยก็จะตั้งอยู่ตรงจุดที่เป็นที่ที่ถ่ายทำละครเรื่องเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยนะครับฉากที่เราคุ้นตาฉากที่ยิงกันตรงบริเวณนั้นเนี่ยนะครับเราก็จะไปเที่ยวที่นั่น
ครับ ครับ
นะครับในทริปเซี่ยงไฮ้เนี่ยนะครับซึ่งจะมีขึ้นเนี่ยก็คือช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับก็เชิญชวนไปเที่ยวกันนะครับรายการ
ครับ
Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ รู้สึกคันนี้จะหนักกว่าเพื่อนนะ โบกมือครับโบกมือครับโบกมือครับ ครับ Hello hello แซงแล้วนะครับโบกมือครับโบกมือครับโบกมือครับ นั่งสามล้อชมเมืองเก่า